รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงส่วนตัว ไม่มีเจตนาแอบแฝง ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
เอาละครับต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยหัวใจคันโยกกันอีกเช่นเคยนะฮะพบกับผมเฮียต่ายและ PG คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือมากับเกม Fortune Rabbit ของค่าย PG นั่นเองนะจ๊ะ โอเคครับผมมาแล้วก็มากันเลยนะวันนี้เรามากับทุน500นะครับก่อนอื่นก่อนได้เรามาดูกันที่ตารางการจ่ายเงินรางวัลกันก่อนนะฮะสูงสุดอยู่ที่200ครับตามสุดอยู่ที่2และมาเป็น2 3 50 50 100และ200ตามลำดับนะครับ โอเคครับผมมาแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตจัดไปที่ bet 5 บาทครับผม auto 30 ไม้เพื่อความสะดวกสบายในการพากย์อีกเช่นเคยนะจ๊ะ มาผมมาถึงก็ super mega 500ฮะ เอาว่ามาถึงก้อนใหญ่เสยครับ bet 100 เท่า oh my god เอาว่ะ มาถึงก็เพิ่ม bet เล่นได้เลยครับแล้วรับมาอีก500แต่นี่ bet 10 บาทนะได้มาอีก500อีกครั้งครับ ไม่ใช่ rate เดิมนะ ไปกันเรื่อยๆครับโอ้โหยังมาอยู่645เอาว่ะ มาเรื่อยๆอย่างนี้ดีครับ ไปเรื่อยๆเลย ยังไงสิ หายแล้วมาหน่อยมาหน่อย600ครับผม ไปต่อนะ ยังไงสิเฮ้ยโดดไหม โดดไหม โดด ไหม ไปต่อครับ แหม ให้ลุ้นไปทีนึงฮะ ลุ้นเก้อเลย ไปต่อครับ bet 30จัดกันไป เอ้ยกลับมาดอกนี้795ครับผม ใช้ได้ ใช้ได้แล้ว bet 50เลย ฮึบ เลยรับมาอีก800ครับผม ไปเรื่อยๆมา425ครับ ไปต่อครับผมโอ้ตอนนี้ถือว่าเข้ารัวๆเลยนะ สำหรับกระต่ายวันนี้นะครับฉ่ำจริงๆแหม สำหรับใครนะครับที่สายตามวันต่อวันนะจริงๆแล้ว ลองดูได้นะครับลองไปกดๆกันดู เพราะว่าผมปั่นมานี่ถือว่าแบบ โอ้โหโหดมากนะครับมาอีก สวย 1,500 เอาว่ะ ทุนตอนนี้ถึง 5,000 ที่เรียบร้อยครับ ไปต่อเล็กน้อยแล้วมา45นะ ใช้ได้เรายังไปกันเรื่อยๆได้อยู่ครับ เฮ้ยโดดไหม โดดไหม โอ้โห ไม่มานะครับ เดี๋ยวรอบนี้ขออนุญาตไหนๆก็ไหนๆแล้วเราขึ้น bet 100กันเลยแล้วกันเนาะ ไปครับ มา 40 มา ยังไง ได้มา30ครับ ไปเรื่อยๆ โอ้โห ว้าวยาวแล้วดอกนี้ อย่าหลอกกันเลย ให้ที หมุนฟรี8ครั้งครับ ใช้ได้ ไปต่อนะ ลุ้นกันต่อครับทีนี้ ขอสัก 6,000 ละกัน ขอสัก 6,000 จะได้ถึง 10,000 ครับ มาอีกครับผม รอบนี้มาเบาๆ 200-300 ไปกันต่อ สวย เริ่มมาครับ ดอกนี้รับมา 8,150 มีต่อหรือเปล่า เอ้ย และ2ไม้ แต่วันนี้ก็โอเคละนะครับ เท่านี้ผมก็ไหวละ รับมา 8,000 เบิ่มๆ แล้วมาอีกทีดอกนี้รับมาอีก ประมาณ 400 ครับ แล้วเหลือไม้สุดท้าย มาอีก 2,000 กว่าๆครับ โอเค รับมาทั้งหมด 10,000 กับ 700 ฮะ โอเค ประมาณนี้ละกันเนาะ เบ็ดเสร็จกำไรฟันไปทั้งหมดเกือบๆ 15,000 นะจ๊ะ โอเค ผมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ใครอยากเล่นเกมอะไรพิมพ์เข้าบอกกันได้นะครับ และคลิปวิดีโอนี้เราจะทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงในการรับชมเพียงเท่านั้น ไม่มีเจตนาในการโฆษณาเชิญชวนนะจ๊ะ โอเค ผมสำนีฮะเฮียต่ายและ PG ได้กำไรสบายใจไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย